ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับ มางานแก้บนนะครับ เพิ่นสอบบรรจุครูได้นะครับ เพิ่นก็มาอำเภอหนองกุงศรีเฮานะครับ ยังบ่ทันได้มาฉายอยู่นะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับเทพมงคลภาพยนตร์นะครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดีนะครับ มื้อนี้ชาวอำเภอหนองกุงศรีเฮานะครับ ครับ มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้น้องเทพบ่
ครับผม
เอ้า ต๊ะชาแนลนะเนี่ย
ครับ เนาะ ตั้งหม่องใดครับแม่
ครับ
หันไปทางใดล่ะ
มื้อนี้นะครับ ก็มาเบิ่งชมสัปเหร่อนะครับ เทพมงคลภาพยนตร์เนี่ยครับ หนังเรื่องแรกนะครับ มานะครับ เรื่องนี้นะครับ อยู่ที่วัดหนองใหญ่ครับ
แถวนี้มันมีร้าน
ครับ ครับ มาชมนะครับ การขึ้นจอโครงนะครับ ขึ้นจอโครงของเทพมงคลภาพยนตร์นะครับ มาชมบรรยากาศนะครับ งานแก้บนสอบบรรจุครูได้นะครับ ยินดีกับน้องด้วยนะครับ เริ่มตั้งจอแล้วนะครับ เริ่มตั้งจอแล้ว วันนี้เอาลง 12 เมตรนะครับ เบาๆ สวยๆ นะครับ อยู่ที่วัดหนองใหญ่นะครับ ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ครับ ก็ขึ้นฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังสิขึ้นฐานนะครับ เบิ่งการขึ้นฐานนำนะครับ เบิ่งการขึ้นโครงนะครับ ของเทพมงคลภาพยนตร์นะครับ ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปนะครับ ของน้องเทพมงคลนะครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามชาวอำเภอหนองกุงศรี เขตแถวตำบลคำใหญ่นะครับ ครับก็ มาเบิ่งเพิ่นขึ้นจอหนังนะครับ ภาพยนตร์นะครับ ของเทพมงคลนะครับ จำได้แต่สมัยเด็กน้อยนะครับ แต่ อยู่ป.6 นะครับมาเบิ่งเขาเจ้ากางจอ ผ่านมาประมาณ20ปีแล้วนะครับตอนนี้ก็44ปีแล้วครับ มาชมนะครับของการ ตั้งจอหนังอีกครั้งนะครับย้อนสมัย เด็กน้อยนะครับ เบิ่งวิธีบนกลางจอหนังนะครับ ของ เทพมงคลภาพยนตร์นะครับคืนนี้นะครับ งานแก้บน